ตี้แชร์เลย <coughs> สวัสดีครับทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ จากสนมนิววาไรตี้นะครับ ที่มาอยู่ที่แผงลอตเตอรี่ แผงลอตเตอรี่ ข้างเซเว่นที่อำเภอสนมนะครับ มาดูหวยที่ เลขดัง เลขดังแผงลอตเตอรี่เลขดังแผงลอตเตอรี่นะครับ เอา สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวนะครับ ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่แผงลอตเตอรี่หน้าเซเว่นอำเภอสนม ตรง
ข้าง
ข้างๆทวีกิจนะ ข้างทวีกิจ พอดีผ่านมาแวะซื้อของที่เซเว่น ว่าจะไปที่หลักกิโลจอมปลวก มาเห็นเลขเด็ดพอดีนะ มาเห็นเลขเด็ดก็เลยคุยกับอะไรนะ
พ่อค้าเก็บมาฝากครับ
พ่อค้าเก็บมาฝากนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ้ที่ว่าเลขดังของแผงเนี่ยคือเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวให้วิเคราะห์ว่ามาจากไหน เผื่อเป็นแนวทางนะ เผื่อเป็นแนวทางในการเลือกลอตเตอรี่อ่ะ ชอบก็ตามเนอะ ชอบก็ตาม บ่ชอบก็ตาม
ชอบก็ไม่เป็นไร เผื่อไม่มีเลขซื้อ
เผื่อไม่มีเลขซื้อ นี่ เดี๋ยวถาม แต่ละเลข แต่ละเลขมันต้องมีที่มา ผมอยากรู้ที่มานะครับ อยากรู้ที่มาของไอ้ที่ 889 89 72 626 554 54 463 63 แล้วก็ 285 กับ 5685 โอ้โห มันต้องมีที่มาที่ไป ที่มาที่ไปเนี่ย มันยังไง มันมาจากไหน
ครับผม สวัสดี
สวัสดีครับ
อ๋อ ที่มาหวยตัวนี้คือ หวยพอดีผมไปจับหวยชุดใหญ่ที่เมือง พอดีผมไปเห็นหวยเขาเข้าในงวดที่แล้วเลยแหละ ร้านไอ้ชื่อร้าน ร้านติดตลาดครับ ร้านใหญ่
ร้านติดตลาด
ร้านใหญ่ที่ปัวใหญ่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมก็เลยเก็บมาฝาก
เก็บมาฝาก
ครับผม ผมก็เลยเก็บมาฝาก ส่วนเลขนี้ เลขตัวนี้ที่ผมพอรู้ ที่ผมพอมีข้อมูลก็จะเป็นเลข 26
26 พอรู้
ครับ
26 มาจากไหน
26 นี้เลขวันเสียของพลเอกเปรม
วันเสีย
ของพลเอกเปรม
ของ
พลเอกเปรม
พลเอกเปรม
ครับ งวดนี้น่าจะอั้นครับ
งวดนี้น่าจะอั้น 26 ใช่ไหม
ครับผม
26 น่าจะอั้น
แล้วก็ 463 นี่
463 มาจากไหน
เป็น พ.ศ. เกิด
463 เป็น พ.ศ. เกิดของ
พลเอกเปรม
พลเอกเปรมเช่นเดียวกัน
ครับผม
ได้แล้ว
2463 เกิดวันที่ 26 เสียวันที่ 26
เกิดวันที่ 26
เสียวันที่
เสียวันที่
26 พฤษภาคม
26 พฤษภาคม
เกิดวันที่ 26 สิงหา มันเป็นเลขช่วงต่อเดือน
ช่วงต่อเดือน
สิงหากันยาไง
463 นี่ พ.ศ. เกิด
ครับผม
463 เป็น พ.ศ. เกิด
ครับ
แล้ว 889 มาจากไหน แล้วก็ 89
เป็นเลขมงคล
เป็นเลขมงคล
ครับผมเลขมงคลเขา
นะ เป็นเลขมงคลใช่ไหม
ครับผมงวดเมื่อกี้ผมก็เข้าวินไปหมื่นหน่อยๆ
หมื่นหน่อยๆ
ครับผม
ถูกนะ
ครับผม
เออ ถูกบ่อยนะงวดนี้แผงนี้ถูกบ่อย
ครับครับครับงวดเมื่อกี้ก็เข้าวินไป
แล้วมีเลขอะไร726มาจากไหน726
726นี้ เลขดังเลขมงคลเหมือนกันเป็นเลขมงคลประจำคน
เลขมงคล เลขมงคลจากไหนอ่ะ
เลขมงคลเลขมงคล เลขประจำนี่แหละ เลข726เลขครูปรีชาเปล่า
ฮะครูปรีชา
ที่ มีปัญหากัน
726เนี่ยนะ
<laughs> ครับ30 ล้านเลย
อ๋อไอ้30 ล้าน 726อ่ะที่มีปัญหากัน
เออครับผม ครับผม 726 ครับผม
เลขครูปรีชา เอ๊ครูปรีชาเนี่ย
ครับแต่ 26มันก็เลขสวยแต่เลข726นี้มาบ่อยเหมือนกันนะ
เหรอ
ออกบ่อยครับเดี๋ยวก็สามตัวหมุนเดี๋ยวก็อะไรพวกเนี้ยครับผม
อ๋อสามตัวหมุนสามตัวตัวหน้าตัวบนใช่ไหม
ครับผม ครับผมแต่เลขตัวเนี้ยออกไปแล้ว เลข463ออกไปก่อนงวดเมื่อกี้อะแต่ไปออกเป็นสามตัวหมุนแต่ออก
ออกสามตัวหมุน
ครับออก364ออก
364
ครับกลับกันแต่ไปออกเป็นสามตัวท้ายไปดู
อ๋อ
ได้เลยก่อนงวดเมื่อกี้ ผมงวดเมื่อกี้ผมเลยเก็งใส่98ผมก็เลยซื้อตัวเดียวก็เลยโดนไป
ก่อน โดนไปเลย
ครับผม98ตัวเดียวแต่งวดนี้89ยังเป็นเลขมงคลอยู่
89ก็ยังเป็นเลขมงคลอยู่
ครับยังเป็นเลขดัง
มันออก 8998อยู่นั่นน่ะ
ครับผมก็
มันจะออกอีกเฉพาะ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้หมดครับ
เป็นไปได้นะขนาดเก้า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 เจ็ดก็ยังออกเนาะ
ครับ ครับเรื่องของ ครับเรื่องของตัวเลขครับเป็นไปได้หมดครับ ส่วนเลขอันนี้26นี่น่าจะอัน85อันแน่
แปดอ้าหั่น
56นี่น่าจะอันแน่นอน ครับผม
พี่สนมมีเลข64ไหมมีเลข64ไหม
ครับ64นี่ดังมากเป็นเลขขายดี
มีแผงในนี่มีบ่
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เลขขายดีมากเลยครับ
พี่อะไรนะที่ถามเข้ามานะ
เลข64นี่ขายดีมากเลยเป็นเลขขายดีงวดนี้
64นี่เขาแถวนี้อั้นไหม
งวดนี้น่าจะอั้น
อั้น
ครับเพราะ
งวดที่แล้วอั้นไหม
กระแสมาแรงเหมือนกัน
กระแสมาแรง
ครับ
64จากไหน
64นี่
เลขดังจากไหน
264
264
ครับ364 264ผมว่าครับ
264 364
กระแสมาแรงเหมือนกันครับผม64น่าจะอั้นแต่เป็นเลขขายดีครับผม
น่าจะอั้น เป็นเลขขายดี
ครับ
หมดแผงแล้ว
หมดแผงครับหมดตั้งนานเลขขายดีงวดนี้ก็จะมี95
อ๋อ 95
ครับ28
28
64
64เป็นเลขขายดี
8778
8778
มาใหม่ๆล่าสุดเลยครับเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้า
กระแสมาบอกว่าขอนแก่นไม่รับแล้ว
ขอนแก่นไม่รับแล้วเลขอะไร
คืนตังครับ7887
7887โอ้เลขดังใช่ไหมขอนแก่นเนี่ยเลขดังของขอนแก่น
ครับผม ครับ ครับ
7887
7887มาเมื่อเช้านี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
โอ้
ครับขอบคุณข้อมูล
แล้วมันแถวนี้อันยัง
น่าจะงวดนี้อันแน่ๆล่ะผมว่าครับผม
น่าจะนะอันแน่ๆ
เป็นใต้ดินนี้อันแน่ๆครับผม ยังไงก็น่าจะอันแน่ๆแต่78นี้มาเมื่อเช้าพอดีมีญาติอยู่ขอนแก่นเขาส่งมาบอกว่า
อ๋อเขาส่งมาให้เลขอัน
เขาส่งมาบอกว่าครับคืนเงินแล้วครับเจ้ามือไม่รับครับผม
คือ <laughs> เงินแล้วไหน
ดูข้อมูล ดูข้อมูลได้ครับกินเดี๋ยวจะให้ดู
ไหนไหน เอาให้ดูหน่อย
เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกอีก
เจ็ดอะไรนะเมื่อกี้นี่
7887
7887เลขอัน
เขาบอกคืนเงินแล้ว
เขาคืนเงินละ
ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลดูข้อมูลได้เลยครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก
เฮ้ยทักแชทเนี่ยมัน
พอดีคนนี้เขาอยู่ขอนแก่นเขาขายผักอยู่ขอนแก่น พอดีเขาขายผักอยู่ขอนแก่น นี่ครับ
โอ้โพหวยเดี๋ยวโพหวยออกอากาศไหมเดี๋ยวเขาโดนจับ
นี่ครับ ครับผม
<laughs> แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจริงๆ
คืนเงินแล้วเพิ่นบ่ขาย7887
ให้เห็น
5995ครับผม
ให้เห็นคร่าวๆก่อน
ครับคืนเงินแล้วครับนี่
เอาคืนเงินแล้ว
ขอนแก่นขอนแก่นครับผม
7887คืนเงิน
ครับเลขฮอต
โอ้แถวนี้มันสิบ่คืนดิ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ทราบเหมือนกัน
เออ787 7887คอมเมนต์มานะครับ
มาเมื่อเช้าแต่คนมาหาเยอะเหมือนกันเมื่อเช้าไม่รู้มันถึงกันเร็วเหมือนกันโซเชียลทุกวันนี้
เนาะ
ครับผมเมื่อเช้าคนก็มาหาเยอะไม่มีแล้วครับ ผมขายไป
โลกโซเชียลเนี่ยโลกแป๊บแป๊บ
ครับผมแป๊บ
แป๊บเดียวเอง
ครับผม
สะพ่อเราล่างส่งที่สเกตเมื่อวันก่อนเขาบ่ให้ ถ่ายภาพบ่ให้ไลฟ์สดบ่ให้หยังเลยเขาย่านเลขอัน
เออ เลขอัน
เออเป็นจังซี่เอง
ครับ
เนาะ
มาเร็วครับมาเร็ว ครับมาเร็วครับผมขอบคุณด้วยตรงนี้เลยยังไงก็แวะมาดูที่แผงด้วยครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแผงนี้นะครับ มีเลขอั้นหลายตัว เอาเก็บมาฝากนะ เก็บมาฝากน้องเขาก็เขียนไว้ว่ามีเลขอั้นมีหลายตัว
เก็บมาจากยี่ปัวสุรินทร์
ยี่ปัวสุรินทร์
ครับร้านเมืองร้านใหญ่เลยในตลาดนะครับผมงวดเมื่อกี้ของแกก็เข้าทั้ง79เข้าทั้ง98ครับผม
ตอนนี้เลขลอตเตอรี่ขายดีไหม
ช่วงนี้ก็
ช่วงนี้
ที่แรกก็ขายพอได้อยู่ แต่มาตั้งแต่เงินเดือนคนแก่ไม่ออกกดไม่ได้นี่เงียบไปเลยเงียบไปเลย2 วัน
โอ้หากินเอาคนแก่ด้วยดิ
ก็ธรรมดาก็เสียงโชคไปเรื่อยครับมันเป็นเงินหมุน
มันมีเงินหมุนเนาะคนเฒ่าคนแก่ไม่มีตังค์
มันส่งผลกระทบหมดเลยครับ บางคนก็นัดจะเอามาจ่ายก็ไม่มา
ว่าไหนใจ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
โอเคครับโอเค
ก็ไม่ซีเรียสครับผม
ไม่ซีเรียสเนาะ
ผมก็อยากให้รวยอยากให้ถูกรางวัล
ให้รวยๆครับรวยๆครับรวยๆเดี๋ยวขออีกสักนิดหน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาทีหลังนะครับ ใครที่เข้ามาทีหลังมีเลขดังนะเลขดังประมาณ1 2 3 4 5 5ชุด5ชุดเลข3ตัว แต่ว่าเลข2ตัวจะมี1 2 3 4 5 6 6ชุดเป็นแนวทางนะเป็นแนวทาง
ไอ้ตัวนี้อันแน่ๆครับงวด
ฮะอันแน่ๆ85ใช่ไหม อันนี้นะ
งวดเมื่อกี้ก็อัน
65ด้วย65ด้วยแอดเนี่ยก็65ด้วยแอด65กับ65ยังครับ
56ก็จะอั้น
อัน
ครับผม26ก็จะอั้น
อ๋อ
อันนี้ผมครับเลข
เลข26นี่อันแล้วใช่ไหม
ครับงวดเมื่อกี้ก็อัน
ของพลเอกเปรม
ครับ
แล้วก็
เลข
วันเกิดวันเสียชีวิตของท่านแล้วก็
ครับ นี่พศเกิด
มีเลข พศเกิด463
63ก็มาแรงนะนี่63เอามาจากปลายตัวนี้เลย
อั้น ออกจากปลายของ
พศ
เลขพศเกิดใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เพราะแกตายเดือนสิงหา
แล้วเลขเนี่ย56กับ85อัน
ครับผม
อันแล้วเลขอะไรอีกอ่ะ 8อันนี้เลขมงคลเขาบอกว่าเลขมงคล
เลขมงคล
เลขมงคล889 89เป็นเลขมงคลนะครับ เลขมงคลเลขดัง
ผมก็กลัวออกตัวเก่าเหมือน
ออกตัวเก่า
ครับ ผมกลัวออกเลขเดิมเหมือนกัน
อ๋อบ่เนี่ยเนาะ
ครับเป็นไปได้หมดครับ
ขนาดเก้าหาตัวเจ็ดตัวหนึ่งยังออกได้
ครับ ครับเลขออกอยู่อย่างนี้นะครับ
นี่ฮะ อันนี้เลขดังเลขดังของแผงนี้นะ
ครับผม
ของยี่ปัวของในสุรินทร์
ครับผม
แต่ว่า
เก็บมาฝากครับ
ขอนแก่นอะไรนะขอนแก่นลืมละ
7887ครับ
7887
ครับผมมาเมื่อเช้านี่เองหมาดๆเลยครับ
7887ได้พี่น้อง
ครับ
นะ78นะ7887เป็นเลขดังจากจังหวัดขอนแก่นนะตอนนี้เจ้ามืออั้น
ไม่รับ
เจ้ามืออั้นแล้วไม่รับแล้ว
ตังค์
ไม่รับคืนตังค์แล้ว7887อันนี้ไปหาซื้อใครซื้อได้ก็ซื้อใครซื้อลอตเตอรี่
ได้ก่อน
ซื้อลอตเตอรี่ได้ครับไปหาลองซื้อเบิ่งครับ7887เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ
ผมเผื่อใครอยากตามครับผม
เนาะแต่ว่าไอ้พวกนี่มีคนเบิ่งแน่บ่
อันนี้เผื่อบางครั้ง
เผื่อบาง
ลูกค้าไม่มีหวยซื้อแต่ก็อยากเสี่ยงโชคอย่างนี้
ส่วนใหญ่เขาจะมาอย่างนี้อะเนาะ
ครับผม
จะมีแนวทางอยู่
ครับบางคน
แนวทาง
แต่อยากเสี่ยงโชคขี่รถผ่านมาอย่างเงี้ยต่างจังหวัดต่างถิ่นก็มาแวะดู
แต่ว่า 767 726 2655ค่ะ เลขอั้นบ่ครับ เลขอั้นแม่นบ่ครับ
เจ็ดไม่ทราบเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็เลขครูปรีชาเนี่ย72
เออเนี่ยอันไหนเลขครูปรีชา
นี่แหละเลข
อ๋อนี่เลขครูปรีชาลืมไป เลขครูปรีชา
ออกบ่อยออกบ่อยนะเนี่ยเลขตัวนี้
เลขครูปรีชา726
เลขที่มีปัญหากัน30 ล้านเนี่ย
ไอ้เลข30 ล้านนี่นะ
เออ
ออกตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับออกบ่อยนะออกเดี๋ยวออกเป็นสามตัวหมุน
มันก็เป็น ถ้า
เดี๋ยวออกเป็น
ถ้าสองตัว ถ้าสองตัวเนี่ยก็จะไปตรงกับ
ครับ
เลข
วันเสียชีวิต
เลขวันเสียชีวิตของพลเอกเปรม
ครับผม
อุ้ย ตรงกันเลขปรีชา
แปด ครับ
726เลขพลเอกเปรม262 สองตัว
ครับผม
อันนี้พอวันเกิดวันเสียชีวิตของพลเอกเปรมนะอันนี้เลขปี
ครับผม เลขครูปรีชา
เลขปรีชา
เลขเป็นเลขมงคล
อันนี้เลขมงคลนะเลขมงคล554ก็เลขมงคลใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เลขพศ
พศเกิด
พศเกิดของพลเอกเปรม
ครับผม
ไอ้285เนี่ยมาจากไหน
เลขมาด้วยกันนี่แหละครับ
เลขมาด้วยกัน
ครับผมเลขมงคล
เลขมงคลเป็นเลขมงคลเหมือนกัน
ครับผม
นะแต่ว่าไอ้6356เนี่ยอั้นหมดแล้ว
63น่าจะถอดมาจากตัวนี้
อ๋อถอดมาจากตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ถอดมาจากนี้ถอดออกมาเป็น2ตัวเนาะ 63 63 26ในอั้นแล้วของปีครูปรีชา
ครับผม งวดเมื่อกี้ก็อั้นงวดเมื่อกี้ก็อั้นครับ
โอเค
ครับผม
เอาละเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเอามาฝากสำหรับเลขดังเลขมงคลของแผงลอตเตอรี่
ครับข้างทวีกิจ
ข้างทวีจิต หนูชอบอาจารย์สมไหลสดมากค่ะ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอามาฝากก็คือเลขดังเลขมงคลของที่นี่นะมาจากไหนอะไรยังไงบ้างว่าจะเดินทาง
ที่มาจากยี่ปัวใหญ่สุรินทร์ครับร้านทองติดตลาดเลยครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อผมว่าจะไปหลักกิโลที่สีขอรภูมินะครับ จะเดินทางพอดีว่าเห็นก็เลยแวะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับ สวัสดีครับ